ระบบป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่าและระบบสายดินแบบ จี แพ็ค ขอยกตัวอย่างการติดตั้งระบบป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่าและระบบสายดินแบบ จี แพ็ค สำหรับสถานีโทรคมนาคมสถานีหนึ่ง เมื่อมีเมฆฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ก็จะมีการสะสมของประจุบวกอยู่บริเวณด้านบนของก้อนเมฆ และประจุลบอยู่บริเวณด้านล่างของก้อนเมฆ ถ้าสามารถทำการติดตั้งตัวนำไฟฟ้าที่มีขนาดความสูงมากๆโดยปลายด้านบนสูงถึงฐานก้อนเมฆฟ้าผ่า ส่วนปลายด้านล่างฝังลึกลงไปในดินจนถึงจุด Common Earth หรือจุดศูนย์ของดินได้ ถ้าสามารถทำเช่นนี้ได้จริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ จะเกิดการถ่ายเทประจุจากก้อนเมฆลงสู่ดินอย่างสะดวกและง่ายดายโดยผ่านตัวนำไฟฟ้านี้ ซึ่งจะส่งผลให้ไม่มีการสะสมประจุเหลืออยู่บนก้อนเมฆ เมื่อไม่มีประจุไฟฟ้าก็จะไม่มีปรากฏการณ์การเกิดฟ้าผ่าและเมื่อไม่มีฟ้าผ่าก็จะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือติดตั้งตัวนำไฟฟ้าซึ่งก็คือหัวล่อฟ้าให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่จะสามารถทำการติดตั้งได้ แล้วทำการต่อสายไฟฟ้าเข้ากับหัวล่อฟ้า เดินลงมาจนถึงผิวดินบนพื้นโลก แล้วทำการต่อสายไฟฟ้านี้เข้ากับแท่งกราวฟ้าผ่า ซึ่งกราวฟ้าผ่านี้เป็นแบบกราวลึกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้แท่งกราวนี้อยู่ลึกลงไปในดินและใกล้จุด Common Earth มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้มีการระบายประจุไฟฟ้า ลงสู่จุด Common Earth ได้ง่าย สะดวกและรวดเร็วที่สุด การที่จะรู้ว่าแท่งกราวที่ถูกฝังลงไปในดินนั้นอยู่ใกล้จุด Common Earth แล้วหรือยัง ก็ขอให้ดูได้จากค่าความต้านทานดินของแท่งกราว ซึ่งถ้าค่าความต้านทานดินของแท่งกราวแท่งนี้มีค่าสูง ก็สามารถประเมินได้ว่า ยังอีกไกลกว่าจะถึงจุด Common Earth แต่ถ้าค่าความต้านทานดินของแท่งกราวแท่งนี้มีค่าต่ำก็แสดงว่าเข้าใกล้จุด Common Earth แล้ว โดยมีเป้าหมายที่จะทำกราวเพื่อให้ความต้านทานดินของแท่งกราวมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า โอห์ม เมื่อติดตั้งระบบป้องกันฟ้าผ่าเรียบร้อยแล้ว